สู้ๆจะคิวโฮส กูกลัวแล้ว ขำขำ
คมคม
ภาษาเกะนี่กูต้องไต่ตองสองรอบ
เอานี่เว้ยเฮ้ย อู้สามสเต็ง
เอาแม่งเลยไอสัตว์
ทีมเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมัน
เพื่อนกันวันเสาร์ วันนี้วันพุธ หรือวันอังคารวะเฮ นี่ไงมึงไม่ตัดสินจากคนภายนอกยังจะจอย เตะแม่ง
มันจะจอยไหม อู้
ดอไปไหนล่ะ
จอยจริงนะก็ยังอยู่สี่ อะไรเนี่ย โรเจอร์หาย40ปักเลย ตายไหม
แม่งเก็บรูนกู
ตายเถอะ โอ้ยยังซิกแซกได้อยู่ เดี๋ยวว่าแม่งโดนสโลว์อีกรอบชัวร์
จะเลิกกันหรือยัง
รอดเลย
จะเลิกกันหรือยัง เออจบแล้วเรียกด้วย
มึงแย่ง มึงแย่งรูนกู
เข้า เข้าเลยเข้าดี
นี่
โอ้เหี้ยไฟเบา ยังได้อยู่ อีซู อีศูนย์ เอฟตัน
ฆ่ามัน
ปัดให้กูหน่อย ปัดให้กูหน่อย
ตัวด
ลั่น
อิสมูน
ฆ่ามัน
มูน
ทำไมนายแม่นจัง
แอบ <laughs> ควรจะหยุดตัวที่ทำ damage เยอะที่สุดดิ
มูนก็มีออร่า
แปะเดี๋ยวควายกลางน้ำ เงี้ยว
กำลังไปอยู่
เงี้ยว
มาเด็ก
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวจะตายแล้ว
มาแล้วละ
ปักอีกโอ้นะไปปรับยิงกันไป เออกูตายแล้วเออ
ตันมันดิ มึงจะ body block ทำไม
ก็ตาตันไงเหี้ยโดนตุ๋ยตาย แล้วควายไม่ตาย
เฮ้ยนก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 
นกเหี้ยอะไรเนี่ย
เออแจมครับเดท500ตายไหมเนี่ย มาแล้ว
กลัวว่าจะตายเอง โอ้
เฮ้ยซ้ายเอ้ยขวาเตรียมบวกถ้าเกิด เดี๋ยวซันสไตล์ไปช่วย
นายยังไม่เกิดเลย
เอา เนี่ยเกิดแล้วเนี่ย
นี่อ่ะจะตูนอยู่บ้าง
ดูดสักทีดูดเออ ไม่เห็นได้ยินเสียงพัดลม
แบบว่าเล่น Dota มา ตอนเข้า Dota 2นี่ปรับไมค์เต็มเลย
โอ้ไอ
เวลาเข้าเกมมันปรับเองอะ สุด
โอ้ย จะได้เล่นไหมเนี่ย ตี 5แล้วไปอะไรกันครับ แล้วแม่ง carry กันหมดเลย
แต่กูว่าตะกอร์กูเป็นเหมือนไอ้พวกนั้นแน่เลยกัน เล่นแต่ตายแล้วแม่ง level up แต่สกอร์ไม่ขึ้น
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ชนะแล้วชิ่ง
เชื่อกูชนะชัวร์อะไรกัน
มึงแพ้ตั้งแต่เลือกตัวช้าเนี่ย แม่งเลเวล2แล้วเนี่ย
หายหมดนะ
มีคนมาช่วย มีคนมาช่วย ไอ้ no
40นะเนี่ยมอหาย
ไว้
เอามัน
ยิงไม่
มาช่วยแล้ว
จ้ะ
กระตุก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 
ดีเลยจ้ะ
ออกมาได้ดิ
ไปชีดไม่ได้เอจีหาย
มา มึงล็อกใครได้ล็อกเลยเนี่ยเดี๋ยวความติ
นี่ไง
โอ้ย
เอ้ยเลย
แมวตัวนั้น
กลัวกูละสิ
เดี๋ยวหมอ
ลุง ไม่ลิฟมา
ไม่อย่ามา
อุ้ยใส่เจ็บเลย
เจอ เออ เออ
นี่ดีนายเลยเจฟดีนายดิ
ไงได้เฮ้ยรอดอยู่นี่
มาขวาหน่อยรู้สึกอากาศไม่สวย กลัวอะไรเนี่ยนั่นแน่
นี่เยอะด้วย
งั้น นี่เจอเลย
สี่ตัว
โอ้เบย
เยอะจุงเบยมึง
เบียแกนโดนแล้วเบย
เจ้า
ไปแล้วเบย กูโดนไอ้ฮะ
<laughs> เยอะอย่าง นี้
What the fuck What the fuck <laughs> Help me
โอ้ยฮุกไม่ถึงอีก
ไปแล้ว
อืม
รีบมานะเห็นไหมนะ
รอบ ใครไปทำอะไรข้างในวะ
เออนั่นเด็
ได้ตัว เก็บตะแปง
ติดมือโดนติดมือแดงระวัง
บัตรเอาบัตรดีกว่าปั๊บ
กู
เจฟมึงทำอะไรวะ
ทันดิ ไม่ทัน ต่อเลย เอาแว็บ
เอาเลย แหมรู้นะคิดอะไร <laughs> ยกแขนไปเกี้ย
ยืนข้างหลังไง ยืนข้างหลังอย่าเดินไปกับมัน
ลอง
กูก็ต้องแถวหลังใช่ไหม
ถอยมาเฮ้
ใคร control ตัววะ
ไม่อยู่กันดันเลย
เฮ้รู้ไหมถ้ามันเดินขึ้นมาทางน้ำนี่
นี่ไง
นั่นแน่
รอ
อันนี้นี่
อู้ อู้อู้อู้
เข้าตรง
โอ้ดีแก
สวปมันก็ได้นะครับ
ให้กูเปิดเหรอ
ไม่เข้านะ
วางระเบิดไว้เยอะๆขอบป่า
แพ้ใจตัวเอง
หายไปไหนหมด
นี่ เอาเลยดีกว่าเนี่ย
นิดอยู่ไหน
ผลักแล้วผลักแล้วผลักแล้ว
โอ้
รับตีนไป
ตาย ตบหน่อย
คนแม่งเก่งจริง
โอ้โหโคตรเจ็บ
โอ้ออกหมดแล้ว
อินวอล์กหนุกแล้วฮะ
หนุก
มึงเล่นมาทั้งเดือนแล้วนะฮะ
อีกสักเดือนจะเป็นไร
เล่นอินวอล์กทีไรแพ้ทุกทีเลย
กูเห็นมึงได้แต่ตันตาตายอ่ะ
ได้
มึงไม่ได้มีคอมโบอะไรเลย ตันตาตายตันตาตายแล้วมันก็ออกหมด แจนกูเลือกตัวให้
เลือกแล้ว
มึงเลือกได้ดีมากแจน
เอจี3เลยนะเว้ย
ชนะแน่นอน จะเล่นทีสาย carry นะไม่อัพบิง
แอริกมันต้องอัพบิงไม่ใช่เหรอ
กระโดดไปเลย
ไม่ได้อัพไง
เหี้ยอะไรกูมากปะเนี่ย ของนะใช่ไหมไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดินเข้าไป
ปันปันปัน
โอ้แหนกมาไม่เห็น
สวยแล้วปัก
แหลก
เราก็เชื่อว่าเจฟไม่เห็นเหมือนเรา
โอ้
แหลก
เออมันแหลกอะไรไม่รู้คุณเกม
เมื่อกี้แหลกอะไรไม่รู้
เออ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยัง
หายแล้ว
แม่งบิง
เนซันจะตายได้ไหม
กูจะบิงส่วน
ทุนจานด้านขวาไปพี่น้อง
ตัดสไตล์เลยเฮ เดินมายิงก็ได้เฮ
เฮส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 
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไหนวะ
ดักเลย เจอแล้วเนี่ย
ตันกาวอยู่
เอ้ย
อื้อหือก็เต็ป
สเต็ปเลย
ถ้าเข้ามึงตาย
เอาเลย
ขวานี่ แอ๊กแอ๊กแอ๊กเฮ้ยกูสับพลาดด้วยเซ็งว่ะ
มึงอยู่ไหนวะเจฟ
กูบอกให้มึงรอกูก่อนมึงก็ไม่รอ
มึงบอกขึ้นไปดูมันดิ
กูให้ขึ้นไปดูมึงให้มัน มึงต่อยกูดีกว่า
ใช้กำลังเยอะเจ๊
นี่เอาไว้
ไม่เอา carry 3ตัวมาอยู่เลนเดียวกันวะ
นั่นน่ะดิ จริงๆให้นับทั้งแมปก็4ตัว
คือ
ไปกลางเลยเจฟ
มันอยู่ด้วยกันจะได้มีการแข่งขันกันไง
ไม่มาเอาแอคต่อยอะนะ
ปล่อยมันเถอะ
เป็นตายเพิ่งถึง
เลือดมึงเท่าไหร่กันวะเนี่ย600
600
600 600
รวม3คนก็1,900แล้วเนี่ย
ตายงั้นไปบวกแอคเลยดีกว่า
แม็กเลือด800เอง
จะตายละ ถ้าพวกทีมพวกมึงอยู่ก็ได้ค่าละ
ป้อม
เจอแล้ว
วาร์ปถูกที่ถูกเวลาจริงๆ
วิ่งออกไปเลยเจฟ
โอ้โห
กูไปแท็กทัน
กลายเป็นโกโก้คัน
ขอตัวหลัง ขอตัวหลัง
ไม่ได้วะ
แม่งหงุดหงิด
ได้ตังค์มาเมื่อกี้
ทำไมไม่บวกวะ
วิบแม่งเวล3เองเอาเลยดีกว่าเนี่ย เข้าเลย ลมเสียลมเสีย
ยัง
โน
ไม่รอดแล้วเหรอเจฟ
ไม่เป็นไรโฟกัสข้างหลัง
ฮัลโหลให้กูหน่อยสิ ฮัลโหล
โทษ
แต่สโลตัวหลังขอบคุณนะ
โดดไปแล้ว
วิบอยู่ไหน
กูซึ้งปากชิบหายสโลวิ
โอ้แม่งมาอย่างนี้จะเข้ายังไง
เอาดิแตกกระตาย เอตม็อบได้ยัง
โอ้ยแหลก ลิงก์มาทำไมวะเนี่ย
วิ่งต่อ
มีด
จบ
อืมไปครับ
คน
ดีนายไม่จุน โอ้ยรอดได้ไงวะ แม่ง
เดินบัง
อยู่ในการคำนวณ
กลับแล้ว
กูจะโดนตะลอมันแล้ว กูจะโดนแล้ว ไปไป
โดนแล้วไง
<laughs>
บูบูบูมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วบูเลยบูเลยบูเลย
มึงสับเป็นหอกสโลสิวะ
ปากก็โดนฆ่าดิ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่โอ้โหคิดไม่ออก
กูทำอะไรของกูวะเนี่ย
ตัวนี้ว่าหมอแล้วเจฟ
เย็บหล่อว่ะ
ไม่มีมานา ทำไมเฮมันได้เกียร์
ไม่ต้องใช้มัน
เอเวอร์มอร์มันหายไปไหนวะ
บล็อกดูเชิงอยู่
ดูเฉย
นี่ไงโผล่มาแล้ว
เอ้าไม่โดนท่ากูนี่หว่าโอ้
โดนนะไม่ตาย
ไม่มีชื่อกูขึ้น
อ้าวไม่โดนหรอวะ
เออไม่โดน
เล่นรถวูบ
กูอยากได้แบบนี้ใน Dota 2จัง
เดี๋ยวมึงก็เจอ
เจอซุดไง
คงเป็น Dota ก่อน
หามึงตายหาก่อนไม่ได้ออก
นี่แม่งว้ามาตุ๋ยซ้าย
จีเนียสเนาะ
โอ้ยมันแตกเถอะกูขอ
จีเนียสมากๆดอกนี้
แหนกยังอยู่ คีบตาม เอาเข้าแล้วกลับผิด ตีคีบ ไม่เอา เสียศักดิ์ศรี
เดี๋ยว
เอาดีกว่าเนี่ยสมชายชาตรี
อู้ออกมาเต็มเลย
เอทีโอเลยเฮ้โดนตีฟรี
กูดาว
ทำไมคีเล็กออกวะเนี่ย
ไปถามสุขภาพค่ะ